อุ้ยเอาว่าพี่
น่ะคันบ่กินคันบ่กินเอามาพี่แล้ว
โอ้ย ผู้กินบ่ได้อยากผู้อยากบ่ได้กิน
เนียนอยู่แม่ โอ้ยมันก็แห้งแดดเนาะแม่เนาะเจ้ากระไดเนาะ
เจ๊ ครับ
มากเป้ารุ่นน้องได้
โอ้ยขาลอยขาลอย เอาเอาแม่จอยเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยโอ้
โอ้
เบิงเบิง
ย
สิมาทำท่าคือหลายบัดมันขึ้นนะหน้าเธอละเปียกบักใหญ่พุ่นเบิงคอเบิงเป้งเป้งเป้งเพิ่นคอแข็งนะ
น้ำเฮาอยู่บ่นี่
ครับน้ำเฮา
บอกเอา
ยอกโลด
เป็กหนึ่งนะแม่เนาะกินเป็กเดียวหีเขียวทั้งวัน
ครับ บออัน เอาเอาเอาอีนี้ตัวตัวนี้เพิ่นเพิ่นได้อยู่เพิ่นได้อยู่ปีกเขาแต่ว่าเอกชัยกินแต่เบียร์ เออครับ
โอ้ยว่าสิบ่กินคันบ่กินที่แม่เราก็สิเครียดสละ
เออ มาฮอดนี่ละว่ามาพอกันอีกแล้วมาพอกันอีกแล้วบันมือแรงคอยว่าสิพอกันอยู่บ่จักอยู่บันโคกคอยว่า พ่อ ครับ
แน่คือว่าสิกินผู้ละเครื่อง
เอาเอาเอาเพิ่นกินได้อยู่ผมกินบ่ได้อีหลี
ขอบพระคุณค่ะกินละได้แม่กินละได้ว่าหันเห็นอยู่บ่จ้าขอบพระคุณคุณแม่เด้อ
ครับ เอาแม่
โอ้ยแย่น้อยเดียวนึงก็ได้เนาะแม่คอยก็ได้
อีหลีตัว ครับ เทศตา ครับเออ ลึงกันอยู่นี่เมื่อแรงก็ไปเต้นตำกันอยู่ข้างลำโพงอันบอยสิริชัยบุละเนาะ เป็นจังไดเจ๊ใกล้แน่ละบ่
เออสีดีๆได้บัดนี้
ใครใส่หรือขวาว่าสิไปทั้งซ้ายทั้งทั้งขวานะแม่ครับถ้าไม่รุ่นหลายทั้งขวาก็สิไปทั้งซ้ายแน่จักหน่อย ครับจังจังยกมือเอิ้นเอากันเนาะ นัด
แน่เจอกันหน้าห้าน
นัดกันเลยได้วันนี้
โอ้ยก็สิมาบ้อมเราขาวกันไปบ่ได้ไปฮอดบ่แรงดอกเบ้าอยู่นี่ละบ่ได้ไปไสต่อดอก
ครับ เออ เดี๋ยวมือแรงไปเดี๋ยวคนสิเอาไปน้ำเราเขาคนบ่ต้องห่วงถือเราค่ายคนจะเต้นเบิดขึ้นแต่แท้นี่ตายแล้วบาดนี้บ่ล่ำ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 เรื่องต่อก่อนมาได้เต้ยอย่างเดียวแหละแม่เฒ่าคนบ่ได้ อ้าวเดี๋ยวเอกชัยไปกันต่ออีกจากผลงานเพลงซานะครับจังสี่อ่าเข้าสู่เดี๋ยวล่ำสู่ฟังต่อนะครับจังพบพอกับหัว โอ้